Yeah. When you always treat me like you're nothing, maybe I need to look my way. When you always tell me I'm not worth it, maybe you should go your way. When you always treat me like
หลังจากตัดไหมก็คือช่วงแรกคือยังยังยังไม่ได้นวด เพราะว่ายังไม่ได้ตัดไหมประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะคุณหมอนัดมาตัดไหมพอตัดเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าให้เริ่มนวดได้เลย แต่ว่าก็คือลงน้ำหนักมืออาจจะยังไม่ต้องเยอะยังเบาๆก่อนเพราะว่าเราเพิ่งตัดไหมอย่างเงี้ยค่ะแผลยังใหม่อยู่ แล้วก็วันนี้ค่ะก็คือครบมาอีกเจ็ดวันหลังจากตัดไหม คุณหมอก็ดูแผลแล้วก็คือแผลแห้งปกติแผลดีก็คือให้ลงน้ำหนักมือได้เลย ยิ่งน้ำหนักยิ่งลงมากเท่าไหร่ก็คือยิ่งดีกับตัวเรามากเท่านั้น หน้าอกก็จะยิ่งธรรมชาติแล้วก็ชิดแล้วก็สวยอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจค่ะก็คือได้ขนาดตามที่เราต้องการ แล้วก็หน้าอกก็ชิดสวย แล้วก็แต่งตัวก็ใส่เสื้อผ้าได้มั่นใจมากขึ้นท่าแรกค่ะเป็นกดหน้าอกใช้สันข้อมือนะคะ ข้างนี้ ไปแล้วก็ข้างนี้ ทับ แล้วก็กดลงไปอะค่ะ กดเพื่อให้หน้าอกไม่แข็งแล้วก็ไม่ให้เกิดพังผืด ก็คือกดข้างละ สามถึงห้า นาทีทำสลับข้างกัน วันหนึ่งทำไม่ถึง หกสิบ นาที กดไปบริเวณตรงกลางของหน้าอกค่ะ ใช้สันข้อมือค่ะ กดลงไป แล้วก็ศอกก็ให้ตั้งฉากจะเป็นท่าที่ถูกต้อง แล้วก็ออกแรงดันกดลงไป ท่าที่สองเป็นการเช็คว่าหน้าอกชิดไหมอะค่ะ ก็คือทำมือไขว้กันสลับไขว้อย่างนี้ก็ได้ ดันจากด้านข้างของตัวหน้าอกอะค่ะ เหมือนเราดันซิลิโคนเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือไม่ได้แบบกำหนดระยะเวลามันเป็นการเช็คเฉยๆ ก็ท่าที่สามเป็นการใช้เช็คโพรงหน้าอกค่ะว่าซิลิโคนเนี่ยดันขึ้นมาไหม ก็คือถ้าซิลิโคนยังยังลอยตัวขึ้นมาคือเท่ากับว่ายังปกติอยู่ที่คุณหมอทำ โดยใช้นิ้วหัวแม่โป้งกับนิ้วกลางค่ะจับตรงฐาน แล้วก็บีบตรงฐานนะคะขึ้นมา แล้วเราก็จะเห็นว่าซิลิโคนนะคะ มันลอยขึ้นมา ถึงที่คุณหมอทำเอาไว้ให้ค่ะ ก็คือถ้าลอยขึ้นมาก็คือถ้ากับว่ายังปกติอยู่ก็คือหน้าอกยังไม่แข็งยังปกติอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นการเช็คเฉยๆไม่กำหนดระยะเวลาเหมือนกัน